ตลาดมิตรภาพปากช่อง ตอนเช้าครับตลาดเช้า <coughs> ตลาดเนี่ยอยู่ห่างจากโรงทอกระสอบ ไม่ไกลเท่าไหร่นะประมาณสักกิโล หรืออาจจะกิโลกว่าๆนะฮะ อยู่ในเขตตำบลหนองสาหร่าย ไอ้เขตตำบลหนองสาหร่ายกับอำเภอปากช่องหรือว่า ตำบลปากช่องเนี่ย มันติดกัน จนแยกแทบจะไม่ออก <coughs> ตอนเช้าๆเนี่ย ก็ มีของขายเยอะ ส่วนมาก ด้านนี้ที่กำลัง ดูอยู่เนี่ย มันจะ อยู่ด้านทิศตะวันตก เฉียงๆหน่อย เฉียงมาทางใต้ ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าเป็นส่วนมาก เสื้อผ้ากระเป๋า รองเท้า ก็มากมาย ก็คงจะนั่งตบยุงกันปอแปะตบแมงวันไล่แมงวัน <laughs> ไม่รู้จะไปทำอะไรกินกัน เมื่อคนตกงานกันเป็นจำนวนมาก ไม่รู้จะทำมาหากินอะไรพอมีทุนอยู่บ้างก็ไปหาซื้อเสื้อผ้าซื้อนั่นซื้อนี่เอามาขายกัน คนขายมันจะมากกว่าคนซื้อดิ <laughs> อันนี้คือยุคนี้ ยุคพ.ศ. 2563 มันก็คงจะเป็นมา หลายปีแล้วล่ะ ตั้งแต่รัฐบาลประชาธิปไตยมันหายไป มีเผด็จการเข้ามาครอง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ถูกยึดไป ให้เป็น เขาเรียกว่าเอาใจเจ้าสัวนายทุนซะมากกว่า ที่จะช่วยเหลือราษฎร เป็นราษฎรนี่ก็เลยทำมาหากินลำบาก อดอยากฝืดเคือง ด้านนี้จะเป็นของกิน ก็ยาวไปถึงที่โน่นน่ะ พวกผักผลไม้อาหาร ข้าวแกง อะไรต่างๆจะอยู่ฟากนี้ ดูสิครับ คนเดินซื้อของเนี่ย มันจะมีจำนวนน้อยกว่าคนขายของ ก็คิดดูที่ว่าบ้านเมืองมันจะอยู่กันยังไง ชาวบ้านมันจะอยู่กันยังไง อันนี้ก็บนสะพานลอย คนไม่ค่อยได้ใช้กัน คนที่นี่เขาไม่นิยมเดินข้ามสะพานลอย คนไม่มีบ้าน คนเร่ร่อน ก็เลยมาทำที่อยู่ที่นอนซะข้างบนนี่เลย สบายไป <laughs>